ครับผม ครับสวัสดีอาจารย์เชนเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับโอ้ห่างหายไปโดนครับผม ไม่ค่อยมีเวลามาอัปเดตนกเลยครับขอโทษที่อาจารย์เซียนอาจารย์ทุกท่านหลายๆคนเลยนะครับเด้อ นี่ครับ วันนี้เรามาเบิ้งนกน้ำอาจารย์นกนะครับวันนี้ เหตุแต่งงานไม่ค่อยมีเวลาครับผมโทษทีหลายๆเลย นี่ครับผม นกอาจารย์โน ดิวตันนะครับ นี่ครับเบิ้งครับ ดิวตันอาจารย์โน นะครับนกกระไรคือเก่าครับผม นี่ครับ ส่วนนี้เป็นนกต่อทั้งเขาหน่อยเขาใหญ่ครับผมเขาชวาก็มี นี่ครับเขาชวาตัวนี้ นก นี่ครับ เจ้าสอเลยนี่ นี่ครับฟังครับ นกต่อนะครับนี่ครับ นกต่อสายพเนียดนะครับของอาจารย์โน นี่ครับผม ขึ้นพเนียดเบอร์ตัวอยู่นี่ได้นกต่อครับเหลือแต่นกต่อนะครับ บางส่วนก็อาจารย์จุ้ยเอาไปเอาไปเล่นก็มีครับ มีเวลาฝึกให้เพิ่นเอาไปฝึกให้ นกขาวนะครับฝนกำลังตก ก็มี เหลืออยู่ซ้ำนี่นะครับกับอยู่ข้างนอก ส่วนไหนมีแต่นกเขาชวานี่ครับ อยู่ต่างเรื่องหน้าตาครับ นี่ครับดินนะครับ ดินจากน้อย นั่น นี่ครับ นกป้าครับผม นี่ครับ ส่วนไหนเป็นต้น ยุตันเดียอาจารย์
อะไรก็ครู
ส่วนไหนแต่นกยุตันตีนี่
ครับ
นี่นกต้อที่เขาสวาตัวนี้
ครับท้องหยอดครับท้องหยอด
นี่ครับ ต้องหยิบท้องหยอดคูหูเขานะครับ บัวมีเวลาเลยออกครับนก
บ่มีเวลาตัวครับ
มีเวลาต่อเหตุงานนี่ครับ
เฮ็ดงานเฮ็ดการ
ช่วงหลังมันเหตุงานอย่างเดียวเลย เพิ่นว่าเพิ่นย้ายโรงงานใหม่ท่านว่าเพิ่นยากอาจารย์โน นี่ครับผม อันนี้ลูกนกที่อาจารย์กู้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 อยู่นี่
นี่เตือนนะครับ เจ้าวิกเจ้าวิก
เจ้าบีกันวะ
ลูกพ่อครับลูกพ่อได้ค่าย
ลูกพ่อของเพื่อนนะครับนี่ในค่ายครับ นี่ครับ นี่ เรียนหัวโตเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ยเขาจะว่า ต้องหยิบท้องหยอด เดี๋ยวค่อยลายนกครับผม เมื่อไหร่คือเก้าที่ค่อยลาย เดี๋ยวเต้หัวกะทิของแท้ นี่เขาสว่าเพิ่นกินเองหน่อย นกป้านะครับ นี่ครับ ทุกเช้าเพิ่นอยากออกไป ขึ้นอยู่นี่หน้าบ้านเรื่อยๆครับนกป้าก็หลายอยู่นี่ ครับผม อาจารย์เราเห็นยังครับอยู่ นี่ครับเบื้องข้างนอกนะครับข้างนอกมีบ่ครับผม นี่ครับ ข้างนอกก็จะเป็นนก อันนี้ลูกผสมครับผมลูกผสมเสียงมาเลยครับเสียงใหญ่ กลางไม่ใหญ่มั่งครับนี่กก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 กนะ นี่ลูกผสมไม่ค่าย แม่ถืองู เสียหลายเลยครับพ่อกับแม่ แม่ถืองูแต่ว่าพ่ออยู่ พ่อว่างแม่ว่าง ลูกออกมาอ้างเสยเลยครับ นี่ครับ พ่อว่าอ้างเลยครับ นกตัวน้อยครับ นี่ครับ บ้านลูกหลอด พ่ออ้างแม่ว่างลูกมาอ้างเสยครับ ลูกป้อนครับ นี่ครับ นี่ลูกนก ได้มาแต่ เนี่ยต่อออกมา ตอนแรกเป็นเดียว รุ่นไปรุ่นมาหลุดกูกับผม ติดพเนียดมาครับนี่ครับ พอสว่าเราก็หลายครับผม นกก็ยังมีอยู่ครับผมพอมีในแบ่งอยู่อาจารย์ไหนสนใจก็ มาแบ่งไว้เลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้นกป่า สี่เดือนขึ้นข้างขนาดครับ เสร็จเลยเจ้าหยิบมัน นี่ครับ นกเหลือบ่บ่หลายครับผม ส่วนใหญ่ส่วนหลายมันจะนกแบบเอาขัดไว้ นกไม่แน่นกนั่นแน่ครับผม เหลือที่เด็ดอยู่ข้างในครับผม ครับผม เอาดีเลยครับนี่ นกปลาขันทุกคน อืม นกกระนกน้อย อืมเสียงน้อยๆ ครับ ผสมไว้กับโว้ยว่าอะไรครับงูหลาย งูจีนพอพันธุ์แม่พันธุ์ไปเราใช้หลายเลย อยู่กลางน้ำครับกลางหนอง
ใส่ก็ตื่นกล้องเลยว่าเคยใส่กล้อง
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมเราค่อยมีเวลาอัปเดตไปไหมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ